เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าแรปใสกันรอยแล้วจะช่วยกันพวกรอยขนแมวได้จริงๆหรือเปล่า ไปชมค่ะนะคะทำรอยแบบนี้เลยนี่ นี่ค่ะ ก็เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ความร้อนนะคะ ดูซิว่าฟิล์มจะกลับมาสภาพเดิมได้ไหมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เครื่อง steam ความร้อนกันนะคะ ดูซิว่าฟิล์มจะกลับมาได้หรือเปล่านี่ค่ะรอยหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยปกป้องได้จริงๆ เหมาะมากสำหรับคนที่รักรถนะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับฟิล์มใสกันรอยค่ะ หากถ้าใครสนใจปกป้องรถที่คุณรักนะคะ ด้วยฟิล์มใสกันรอยแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการอย่างยิ่งค่ะ โดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย